คุณกฤษอนงค์บอกว่าตอนนี้มันมีธุรกิจที่เป็นสีขาว สีเทา แล้วก็สีดำ
ใช่ค่ะ
ซึ่งไอ้ธุรกิจสีขาวกับสีดำเนี่ยมันชัดเจน มันมองเห็นอยู่แล้วว่าอันไหนขาวอันไหนดำแต่เทาเนี่ยมันยากจะรู้ได้ยังไงอะ
เหมือนอาเทียบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
โอเค วันเนี้ยดำเรารู้อยู่แล้ว ผิดกฎหมายไม่มีอะไรใบอนุญาตไม่มีใครทำ
ค่ะ
ถูกไหมคะคาสิโนการพนันไม่มีใครทำสีขาวมีขายตรงขายของขายสินค้าทำยากไม่อยากทำมันเหนื่อยขี้เกียจขายไม่ชอบขายนะคะชอบซื้อมากกว่าแต่ถ้าวันนี้สีดำกับสีขาวมาผสมกันมันกลายเป็นสีเทาล่ะคะแยกออกไหมคะใบอนุญาตก็มี
ค่ะ
ถูกไหมคะสินค้าก็มีนะคะความสำเร็จคนก็มีอ่ะภาพลักษณ์ก็ดีดาราก็ทำอ่ะแล้วยังไงทีนี้สีเทาแยกไม่ออกเลย
ค่ะ
มาเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งค่ะมันคล้ายกันค่ะมาดูค่ะสัญญาณไฟจราจรแดงสีแดงทำอะไรคะ
หยุดค่ะ
หยุดค่ะ เขียว
ไปสิคะ
เหลือง
ชะลอ
แน่ใจ
แต่ปกติเขาก็ฝ่ากันนะคะ
เหยียบไปเลยนี่คือพฤติกรรมเรารู้อยู่แล้วค่ะรู้อยู่แล้วแชร์ลูกโซ่คืออะไรรู้อยู่แล้วสีดำคืออะไรรู้อยู่แล้วสีขาวคืออะไรรู้อยู่แล้วสัญญาณไฟจราจรคือสีแดง หยุด เขียวไปนะคะคุณอาจจะชนคณะคนฝ่าไฟแดงก็ไม่แน่ใจแต่โอกาสรอดของคุณมีแน่เพราะคุณทำสีเขียว
อืม ค่ะ
แต่สีเหลืองนี่แหละค่ะที่สังคมต้องตื่นตระหนกรู้ได้แล้วค่ะว่าแม้แต่รัฐเองก็ฝ่าไฟเหลืองค่ะ วันรัฐเองวันนี้คุณก็ไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดประชาชนเองก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียดถูกไหมคะสื่อมวลชนเองดาราเองอินฟูเองก็ไม่ศึกษารายละเอียดทุกคนฝ่าไฟเหลืองหมดฝ่าไปทางแดงนะไม่ได้ฝ่ามาทางเขียวเพราะเหลืองเนี่ยมันเหลืองแดงมาแดงเหลืองแล้วมาเขียวได้ด้วยนะทำผิดแล้วสามารถแก้ไขได้ด้วยนะทำผิดแล้วสามารถเหลืองเหลืองอยู่เนี่ยปรับตัวเองมาทางเขียวได้นะไม่ใช่ว่าวันนี้จะฝ่าไปแดงอย่างเดียวคนที่เขาไม่รู้จริงๆหรือรู้ไม่เท่าทันจริงๆหรืออยากทำธุรกิจที่ดีจริงๆเขาไม่รู้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ต่างประเทศเข้ามาในไทยจะมาปรึกษาเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆว่ากฎหมายประเทศอะไรเป็นยังไงฉะนั้นเขาก็ต้องมาศึกษาเพื่อมาฝั่งสีเขียวให้ได้ดังนั้น
แต่ชอบตรงแถบเครื่องมือนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแถบที่เมื่อกี้คุณกฤษอนงค์นะคะพูดนะคะต้องบอกว่าเวลามองในเชิงการสื่อสาร
ใช่
มีทฤษฎีที่เรียกว่า propaganda
ค่ะ
หรือการโฆษณาชวนเชื่อกับแถบสีดำสีเทาสีขาวนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เทคนิคการดูก็คือเมื่อใดก็ตามที่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อแบบสีดำเขาจะพูดเอาชั่วให้คนอื่น แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวคือพูดเอาดีเข้าตัว
ถูกค่ะอาจารย์
แต่ถ้าเกิดสีเทาคือจริงบ้างเท็จบ้าง
ค่ะ
ผสมกัน
เนียนๆกันไป ซึ่งคนส่วนใหญ่จะไม่รู้เท่าทันถ้าเป็นสีเทา อันนี้จะเป็นในเชิงของหลัก
ไม่ทันเลย
propaganda ด้วยค่ะ
คือ อินโฟกราฟิกออกมาหมดเลยแชร์ลูกโซ่เป็นแบบนี้ขายตรงเป็นแบบนี้
อืม
ใครก็รู้
ค่ะ
ก็เหมือนกับไฟเหลืองไฟเขียวไฟแดงจะพูดทำไม มาพูดไฟเหลืองกันเถอะ
ค่ะ
อะไรที่ต้องระวังอะไรที่ต้องแบบ ดูเท่าทันรัฐคะสื่อคะ เหลืองแดงไม่ต้องไอเขียวแดงไม่ต้องบอกแล้วค่ะแชร์ลูกโซ่คืออะไรขายตรงคืออะไรคนไม่รู้หรอกค่ะหรือคนรู้คนก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะแต่ไอ้นี่ต่างหากเลยค่ะเหมือนที่อาจารย์บอกอ่ะมันรู้ยาก
อืม ค่ะ
มันเข้าใจยากเพราะมันซับซ้อน มันซ่อนเงื่อนของมันอยู่ในมันถึงเวลาละไอ้สีส้มเนี่ยมันควรจะแดงก็แดงไปซะมันจะเขียวก็เขียวมาเลยมันจะได้ปรับตัวเป็นสึนามิล้างหาดไปเลยค่ะณวันนี้
แต่เคสนี้มีความน่าสนใจตรงที่ว่าเขาใช้พรอพากันดาแบบสีขาวด้วยแต่เป็นสีขาวที่ไม่ได้เอาดีเข้าตัวแต่เอาดี ให้คนอื่นซึ่งก็คือแม่ขาย
อื
หรือคนที่เป็นประสบความสำเร็จมาก่อนและกลายเป็น
ม
The Idol สำหรับบนเวทีนั้นด้วย
ค่ะ
จะเห็นไหมคะว่าเขาจะไม่ได้บอกเขาดีแต่เขาจะบอกคนคนเนี้ยเป็นหนึ่งในคนที่เคยลำบากและก็มาเข้าในระบบดังกล่าวเขาก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนเราเอาสีขาวให้คนที่อยู่ในระบบเครือข่ายนี้ด้วยกันด้วยค่ะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังในมุมที่คนที่อยู่ในฮอลล์หรืออยู่ในกิจกรรมต่างๆจะฟังแล้วอินได้ง่ายเพราะเขาไม่ได้ชมตัวเองแต่เขาชมคนตรงกลางที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
dealer หรืออาจจะเป็น boss อื่นๆที่มีผลต่อการใช้ชีวิตและประสบความสำเร็จจากการที่พยายามอย่างหนักตรงนี้ก็น่าเศร้า